สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ไลฟ์สดด้วย
วันนี้เป็นงานอะไรนะครับ งานที่จัดตอนนี้
งาน งานวันนี้เขาเรียกว่าเป็น Creator and Marketplace ที่เรา
Creator and Marketplace
ใช่เป็นที่แรกของประเทศไทย
เฮ้ยถือว่าเราเรือทองเป็นที่แรก
เออ แล้วก็ให้เกียรติเชิญมาเลยใช่
ได้ครับว่าด้วยคอนเทนต์
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้มีประมาณแบบ สี่สิบเก้า ล้านค้า
ว้า
ว้าว
ใช่ทั้งระยองแล้วก็ทั้งแบรนด์ในออนไลน์
อ่าฮะ
ใช่ค่ะนะคะ อยากเป็นตัวเชื่อม
อ่า
ระหว่างชุมชนระยอง
อ่า
และออนไลน์
อ่า
อ่าเป็นตัวกลางที่เอามาเชื่อมกัน
อ๋อ
อ่าเพื่อให้เขาแบบว่า
โอเคโอเค
อย่างเช่นแบบว่าชุมชนนะคะบางทีเขาเขาเรียกว่าทำไลฟ์สดไม่เป็นทำออนไลน์ไม่เป็นแต่เรามี
อื มอืม
creator ที่เขาเก่งๆ
อ๋อเราจัด creator มาให้แล้วก็มีแบรนด์เข้ามาร่วม
แล้วก็มีแบรนด์ออนไลน์
จะได้รู้ว่าวิธีการนำเสนอนำยังไง
ใช่
ปักตะกร้ายังไง สร้างรายได้ยังไงอุ้ยเลิศนะเลิศ
ใช่เป็นเหมือนศูนย์ทดลองการเรียนรู้
ของจังหวัดระยอง
ของจังหวัดระยอง
และก็ที่แรกที่แรกของ
อันนี้ระดับจังหวัดเลย
อ๋
ประเทศ
ที่แรกของประเทศไทยใช่ค่ะ
อ
อันนี้เป็นงานปีแรก
อันนี้ต้องขอแบบว่าให้ชุมชนอาจจะมาเรียนรู้จากเรือทองด้วย
อ๋อ
ว่าเขาไลฟ์สดกันยังไง
โอ้
เขาแพ็คของกันยังไง
ยินดีเนาะพี่เชเนาะเรายินดีเนาะ
ยังไง เนาะ
ไม่บอก
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะ
ยินดียินดียินดีครับ
ค่ะ